เฟอร์บี้มาหาเพื่อนจิบเพื่อนจอก เสียงลูกแบบเจียวจ้าวมาก นี่คือเพื่อนๆของเขานะ นี่ดิ เออ สวนโซนเนี้ยจะมีแบบแก๊งจิบจอกเยอะ ถ้าโซนข้างหน้าจะเป็นพวกไอ้นกประหลอด อันนี้เขาบินมาให้เราเห็นนะว่าเขาอยู่ตรงนี้นะเฟอร์บี้อ่ะเขาฉลาดอย่างหนึ่ง แต่ว่าแต่ว่าหาไม่เจอ ได้ยินแต่เสียงเสียง อยู่ต้นนี้แหละ อยู่ต้นนี้ โอ้ยแต่ไม่เจอตัว อ๋อ เห็นแล้ว เห็นแล้วนั่นไงนั่นไง อ๋อ นั่นไง นั่นไง เพื่อนเยอะเหรอตรงนี้ เล่นก่อนนะไม่ต้องมาหรอก แม่รอได้ น่าอ่านั่นนั่นน่ะ เนี่ย แล้วบางวันพอมาหาเขาเสร็จก็ มาเลียนเสียงเขานะ ตากแดดตากแดด เออ โดนแดดซะมั่งเราอะ ไม่ทำมอง แล้วมีแม่มาคุมอยู่คนเดียว อันไหนเนี่ย <laughs> ไหน ขึ้นนี่สิ โอ้โห เล่นนิดเดียวดูสภาพ ไหนดูสภาพดิ อืม เข้าบ้านไปกินน้ำดีกว่าเนาะ หนูเล่นแป๊บเดียวเท้าร้อนแล้วอ่ะ อ่า อันนี้ข้างบ้านยังต่อเติมนะคะ ยังเสียงดัง ร้อน เดี๋ยวเราจะออกไปซื้อกาแฟกัน ไปซื้ออาหารเช้ากินกันดีกว่า พาเฟอร์บี้เข้าไปกินน้ำหน่อย เดี๋ยวให้พี่ๆดู เอ้ยแม่ยังไม่ได้เอาอาหารเช้าบี้ออกมา นี่ค่ะ อาหารเตรียมไว้ให้เขาแล้ว เขากินไปนิดนึงนะ เอ้ย อืม กลับมาถึงก็ต้องได้กิน กินน้ำก่อน เออ ชื่นใจชื่นใจค่ะ <laughs> เล่นมาเหนื่อยๆนะคะ ได้บินแบบ ห้านาทีเฟอร์บี้ก็แบบว่า happy แล้วนะ แค่ได้ออก <laughs> เออ โอเคครับ ไปข้างนอกกันก่อน